ใต้แป้น Story หนึ่งในคอนเทนต์นะครับที่จะกลับมาทำใหม่นะครับนั่นคือการชำแหละฟอร์มของนักบาสนะครับปีนี้จะเริ่มที่ Paul George เป็นคนแรก Paul George นักบาสจากลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์ใส่เบอร์ สิบสาม เล่นในตำแหน่ง small forward เขาเป็นผู้เล่น small forward ที่สูง หกฟุตแปด แล้วหนัก สองร้อยยี่สิบ ปอนด์เขามีประสบการณ์ใน เอ็น บี เอ ทั้งหมด สิบเอ็ด ปี เขาเกิดวันที่ สอง พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ตอนนี้ Paul George อายุ สามสิบสอง ปีแล้วนะครับ Paul George ถูก draft มาในอันดับที่ สิบ ใน draft ปี สองพันสิบ นะครับ เขาติด All Star ทั้งหมด เจ็ด สมัย ติด All เอ็น บี เอ First Team หนึ่ง ครั้ง ติด All เอ็น บี เอ Defensive Team สอง ครั้ง เป็นผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมในปี สองพันสิบสาม และก็เป็นราชา steal บอลในปี สองพันสิบเก้า นะครับ เราจะมาดูจุดดีจุดเด่นของ Paul George กันนะครับ เริ่มกันที่เกมรุกนะครับ Paul George เป็นผู้เล่นที่ครบเครื่องมากที่สุดหนึ่งคนใน เอ็น บี เอ นะครับ เขาเป็นผู้เล่นที่สูง หกฟุตแปด แต่มี skill การเลี้ยงบอลที่คล่องจนน่าเหลือเชื่อ เขาสามารถเอาตัวรอดได้ในพื้นที่แคบๆ แล้วก็หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย เขาสามารถเอาตัวรอดได้ตลอด รวมถึงเขายังสามารถเลี้ยงบอลและหาจังหวะจบสกอร์ได้
The window, it's good! Are you
Teams after that, but they are very happy to have him back. Paul George
Saloon doors, a pair of defenders! Oh!
อีกหนึ่งจุดเด่นของ Paul George นะครับ การเลี้ยงบอลการข้ามบอลของ Paul George เนี่ย เขาเป็นคนที่มี footwork ในการข้ามบอลที่ดีมาก เขาสามารถใช้ Euro step ได้ดี เขาสามารถหมุนหาจังหวะจนเจอพื้นที่ว่างได้ดีมาก ในระยะพื้นที่สี หรือระยะกรอบสี่เหลี่ยมข้างในและระยะกลางที่ใกล้ๆกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย Paul George มีเปอร์เซ็นต์การยิงที่สูงถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
At Gobert. Fade away. Oh, that is silky smooth from P G.
George drives on Reaves, spins away, fades, fires.
What a shot by Paul George.
และก็ถ้าเกิดช่องว่างเนี่ย เขาสามารถข้ามไป dunk ได้สูงถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ และก็การ layup ของ Paul George เนี่ยชัวร์ถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็จุดเด่นของ Paul George อีกหนึ่งจุดเนี่ย เขาเป็นคนที่ยิงระยะกลางได้ดี ระยะกลางในจุดที่เกือบถึง สาม คะแนนเนี่ย เขายิงอยู่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้า Paul George เจอผู้เล่นที่ตัวเล็กกว่า เขาจะ post play ใส่ และก็ถอนขามายิงระยะกลาง รวมถึงเจอจังหวะจับตาย ลูกบีบลูกยาก Paul George ก็จะยิงระยะกลางได้ดีนะครับ
George for the lead.
อีกหนึ่งจุดเด่นของ Paul George เนี่ย เขาเป็นคนที่ยิง สาม แต้มได้ดีมาก ปีนี้เขายิง สาม แต้มลงไปแล้วทั้งหมด เก้าสิบสอง ลูกนะครับ field goal สาม คะแนนเนี่ยสูงถึง สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอันดับที่ ห้าสิบ ใน เอ็น บี เอ Paul George ทำคะแนนรวมทั้งหมด ยี่สิบสามจุดเจ็ดสาม คะแนน เป็นอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของ เอ็น บี เอ
Oh, to Rick Smits back in the day. P G looking at his midseason form right here with the throwdown.
และอีกหนึ่งจุดเด่นของ Paul George นะครับ นอกจากการทำสกอร์เองแล้ว แล้วก็การเลี้ยงเอาตัวรอดเองแล้ว การ assist การปั้นเกมของ Paul George เนี่ยก็เป็นจุดเด่นของเขา เขาเป็นคนที่มี vision การให้บอลที่ดีมาก การเลี้ยงตัวต่อตัวสามารถดึงตัวประกบ แล้วก็สามารถสร้างพื้นที่ว่างให้เพื่อนได้ เขาสามารถจ่ายบอลหรือ assist ต่อเกมเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งสาม ครั้งต่อเกม เป็นอันดับที่ สามสิบหก ใน เอ็น บี เอ นะครับ
Anticipation and being active on the defensive end, Paul George. All I gotta do is bait you in.
Right off of this. Oh, what a pass to Scola.
See, that's a part of his game.
อีกหนึ่งจุดแข็งของ Paul George เนี่ยนั่นคือการเล่นเกมรับ Paul George เนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ทางด้านร่างกายนะครับ เขาสูง หกฟุตแปด และช่วงแขนเนี่ยหรือ wingspan เนี่ยยาวถึง หกฟุตสิบเอ็ดจุดสองห้า นะครับ ซึ่ง Paul George เนี่ยนอกจากจะมีรูปร่างสูงใหญ่แล้วเนี่ยเขายังเป็นคนที่มี footwork ที่ดี สไลด์ขาที่ดี เขาเป็นคนอ่านจังหวะการป้องกันได้ดี อ่านจังหวะเกมรับที่ดีมาก เขาเป็นคนที่มี steal สูงถึง หนึ่งจุดห้าสาม ครั้งต่อเกม เป็นอันดับที่ สิบเอ็ด ใน เอ็น บี เอ ใน เอ็น บี เอ เนี่ยถ้า Paul George จับใครเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องยากมาก เขาเป็นคนที่มีใจสู้ สามารถกัดไม่ปล่อย สามารถไล่ป้องกันตัวต่อตัวได้ดีมาก ถ้าต้องจับสตาร์เบอร์หนึ่งของทีมในช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตาย Paul George จะเป็นคนถูกส่งไปป้องกันนะครับ
Power play, George to Leonard to the rim.
Oh, oh, oh.
Look at that great hustle.
นอกจากจุดดีจุดเด่นของ Paul George เนี่ยจุดอ่อนเขาก็มีนะครับ จุดอ่อนของ Paul George เนี่ยนั่นคือการฟาวล์บ่อยครั้ง Paul George เนี่ยฟาวล์โดยไม่จำเป็นอยู่บ่อยครั้ง เขายังรักษาการฟาวล์ของตัวเองได้ไม่ดีมากนัก รวมถึงการให้บอลการเปิดป้อนบอลการ turnover เขายังมี turnover ที่เสียง่ายเกินไปในหลายครั้งนะครับ และอีกหนึ่งจุดที่ต้องปรับปรุงเนี่ยนั่นคือการเลือกจังหวะการยิงบ่อยครั้ง Paul George เนี่ยก็ยิงลูกยากเกินไป จนทำให้เปอร์เซ็นต์ของเขาเนี่ยไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นนะครับ และก็ปัจจัยสำคัญนะครับที่เป็นจุดอ่อนของตัวเขาเนี่ยนั่นคืออาการบาดเจ็บหนักที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีต จังหวะที่ Paul George เคยขาหักมาก่อน มันเป็นอาการบาดเจ็บที่รุนแรงนะครับ ซึ่งส่งผลกระทบให้ตัวเขาเนี่ยยังมีอาการบาดเจ็บออดๆแอดๆถึงในปัจจุบัน และก็อีกหนึ่งปัญหาของ Paul George นะครับ นั่นคือเวลาเล่นเพย์ออฟเกมบีบบีบเกมเครียดๆเนี่ยเขาจะใจเสาะหรือใจแกว่งหรือหายไปจากเกม แต่ว่าในเพย์ออฟปีล่าสุดเนี่ยทำได้ดีแล้ว ต้องมาดูว่าเพย์ออฟปีนี้ Paul George จะพัฒนาไปถึงเลเวลไหนนะครับ
<laughs> I mean, you know what I mean? It's and he's finding that rhythm from behind the arc.
Beverley for three. He has been in a rhythm for a time.
Thank you, Joe. There's nothing worse than an unnatural bounce. Marcus Smart, oh, what a pass! And then a block! Paul George.
With Patrick Patterson.
Hunter did a nice job of denying the return pass on the pick and roll and a steal here. Westbrook kicks.
โดยบทสรุปรวมเนี่ย Paul George เนี่ยแมวมองเขาว่านี่คือหนึ่งในผู้เล่นระดับออลสตาร์เป็นผู้เล่นที่มีความครบเครื่องต้มยำเล่นได้ดีทั้งเกมรุกและก็เกมรับ คุณล่ะคิดเห็นยังไงกับ Paul George นี่คือผู้เล่นที่มีสถิติอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดสาม คะแนนโดยเฉลี่ย เป็นผู้เล่นที่ rebound บอลได้ดีมาก เขา rebound สูงถึง ห้าจุดเก้า ครั้งต่อเกม เป็นอันดับที่ หกสิบ ใน เอ็น บี เอ และก็แอสซิสต์อยู่ ห้าจุดหนึ่งสาม ครั้ง steal อยู่ หนึ่งจุดห้าสาม ครั้ง field goal โดยรวมยิงอยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับที่ แปดสิบสอง ลูกโทษยิงอยู่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับที่ สิบเจ็ด ของ เอ็น บี เอ สาม คะแนนยิงอยู่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับที่ ห้าสิบ ของ เอ็น บี เอ นี่คือผู้เล่นที่ทุกสถิติเนี่ยติดอยู่ในท็อปร้อยแทบทั้งหมดนะครับ เขาคือ Paul George
Miller had an unconventional shot. Even Larry Bird that you know brought it by his ears. Paul George to the basket. Um, Shawn Marion.
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำ คอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับ สำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ